สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ Teacher ลิปสติกอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาวาดรูปตัวนี้กันเลยครับ คือตัวลิปสติกครับ สามารถแขวนกระเป๋าได้นะครับ แถมเขาจะมีสีมาให้ครับ สีที่ผมได้ก็คือตัวนี้ครับ สีชมพูครับ รูปนี้เป็นแอปเปิ้ลกับสตรอเบอรี่ครับ ซึ่งผมจะมาแนะนำว่าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างครับ ผมแกะไม่ได้ แต่ว่าดีที่ผมรู้ว่าแกะยังไงครับ เพราะว่าเห็นตรงนี้นะครับ ใช้ลิปสติก มีปากกา แล้วก็ลิปสติก จะมาวาดรูปข้างหลัง แล้วก็วาดรูปได้ โอเค อย่างแรกเรามาสีแอปเปิลให้หมดเลย แอปเปิลสีแดง หน่อยสีแดง ตอนนี้พี่ผมกำลังระบายสีอยู่ ซักแป๊บนึง พอไปซักมันก็จะหายไปครับ ดูเนี่ย แค่นี้แหละครับ ส่วนนี้จะเป็นรูปดาว มันมีหลายรูปนะครับ หัวใจ พระอาทิตย์ และ S หรือว่าจะเป็นพัชก็ดีมีครับ พัชจะอยู่ตรงขอบๆ นะครับ เอาใส่กระเป๋านะคะ ตอนเบื่อก็เอาไปซัก แล้วก็มาระบายสีใหม่ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย ครั้งหน้าจะมาเจอกันใหม่